เด็กชายเซตันตาขว้างหอกไม้ด้วยพลังมหาศาล
ข้าจะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในไอร์แลนด์
เขาประกาศกำลังฝันถึงอนาคตอันยิ่งใหญ่ของตนเอง เซตันตาจ้องมองสุนัขยักษ์ของคูลันที่บาดเจ็บจากการป้องกันเขา
ข้าเสียใจ ข้าไม่คิดว่ามันจะจบลงแบบนี้
เขากล่าวอย่างสำนึกผิดเพื่อชดเชย เขาสาบานต่อคูลันว่า
ข้าจะเป็นผู้พิทักษ์ของท่านแทนมัน
ตั้งแต่นั้นมาเขาได้รับนามใหม่คูฮูลิน หรือสุนัขแห่งคูลัน สเกอาฮักมองดูเขาด้วยรอยยิ้ม
เจ้ามีพลังของนักรบที่แท้จริง ข้าจะถ่ายทอดศิลปะแห่งการต่อสู้ให้
และจากนั้นเขาได้รับเกณฑ์โบหอกต้องสาปอันทรงพลัง
ข้าจะยืนหยัดเพื่อดินแดนของข้า
คูฮูลินประกาศ แม้เบื้องหน้าจะเป็นกองทัพมหาศาลของราชินีเมฟ แต่เขาไม่หวั่นไหว ด้วยความมุ่งมั่น และทักษะที่ได้รับจากอาจารย์ เขาปกป้องอาณาจักรของตนด้วยสติปัญญา และกลยุทธ์ที่เฉียบแหลม
ข้าไม่ต้องการให้เราต้องสู้กัน เฟอร์เดีย
คูฮูลินกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักใจ เฟอร์เดียพยักหน้า แต่พวกเขาทั้งคู่ถูกผลักดันให้ทำหน้าที่ของตน แม้ต่อสู้กันอย่างสุดความสามารถ แต่ทั้งสองต่างรู้ดีว่าความสัมพันธ์ของพวกเขาจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก เมื่อสงครามสิ้นสุดลง คูฮูลินเดินขึ้นไปยังเนินเขาสูงสุด สายตาจับจ้องไปยังท้องฟ้ายามอาทิตย์อัสดง
ข้าได้ทำหน้าที่ของข้าแล้ว
เขาพึมพำเบาๆ ลมพัดเอื่อยๆ และอีกาตัวหนึ่งบินผ่านไป ราวกับเป็นสัญญาณแห่งตำนานที่ยังคงอยู่ต่อไป
ข้อคิดจากเรื่องราวของคูฮูลิน เกียรติยศของนักรบไม่ได้อยู่ที่ชัยชนะ แต่อยู่ที่ความกล้าที่จะยืนหยัด